อ่ามุ่งหน้าเดินทางไปหาเห็ดกัน นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ไปตามล่าหาเห็ดครับ และทราบข่าวนะครับว่า บริเวณด้านบนนะครับ มีเห็ดเยอะนะครับ เห็นพี่น้องเขาไปหากันตะไคร้ไปด้วยนะครับเห็ดเยอะไปเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ครั้งแรกของเราครับก็มา เตรียมพร้อม
ตามล่าหาเห็ดกันครับ
ในอุปกรณ์ของเรานะครับ ครั้งแรกเราก็มาแบบนี้นะครับ น่เป้แล้วก็เตรียมน้ำไว้
อุปกรณ์พร้อมครับ
มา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 หากัน ดูสิ ครั้งแรกของเราจะหมานไหมครับ ฝากชมคลิปกันด้วยนะครับ พี่น้องทุกคน ดูกันให้จบนะครับ นี่ก็เป็นคลิปครั้งแรกในการหาเห็ดของเรานะครับ
เก็บแบบเป็นช็อตๆไปด้วย
พี่น้องหาเห็ดกันครับ อืม นี่ครับเจอเห็ดแล้ว ว้าวดอกใหญ่ด้วย อืมพี่น้อง โอ้โห ดอกใหญ่เลย โอ้โหดอกใหญ่มาก นี่ครับ ได้แล้วพี่น้องเห็ด ว้าวหอได้แล้วหนึ่งกิ่งครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ อืมพี่น้องมาครับพี่น้อง วันนี้ครับพามาล่าเห็ดกันนะครับนี่ครับ ลงมาแป๊บเดียวเจอดอกแรกเลยมันหมานนะครับดอกใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาเดินหาเห็ดกันอีกนะครับ อืมนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับดอกใหญ่มากครับเห็ด โอ้โห มามาหาเห็ดกันครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ่ายผมมุมมุมไกลเลย โอ้เห็ดนี้ได้ไหม เฮ้ย สีมันกัน พี่น้อง ไม่ได้เนาะ โอ้ที่อย่างนี้มันดีจริงเลยมันชื้น เห็ดเยอะ ไปเดี๋ยวไปหาที่ลง นี่กินได้ครับ มีสีเดียวกับดินเลย นี่ครับพี่น้องโอ้ เห็ดใหญ่ๆเลยครับนี่ดูกกเบลอเลย อืม ใหญ่มากครับ อืม โอ้ ดอกใหญ่ๆ นี่ครับ พอได้กินอยู่แล้วพี่น้อง มาหาเห็ดกัน
โอ้โหหลายดอกสองดอกหมานหมานหมานครับพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดใหญ่ๆ อืม อืมฮะกกดอกใหญ่ๆมาก มามามา อืม โอ้เป็นไงครับนี่ ใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเอ้ยสองดอกนี่หมานหมานนี่ โอ้โห แจ๋วแจ๋ว หาเห็ดกันพี่น้อง พาด เห็ดอะไรวะ คือใหญ่แท้วะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คอยได้เห็ดบ่เลยเลยเห็ดยักษ์นี่ ว้าดู พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อืม ป้าพี่น้อง เห็ดใหญ่มาก โอ้ โคตรพ่อโคตรแม่เห็ดเลยเนี่ยเนี่ย ป้าด ใหญ่มากครับพี่น้องเอ้ยดู โคตรใหญ่เลย อือ อือหือ เอาครับ ดูเห็ดครับ หามาครั้งแรกครับโห นี่ครับได้เห็ดพวกนี้มาครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกด
นี่
ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
อันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกครับหาเห็ด
เพื่อการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่นะครับจะได้ ทราบนะครับขอบคุณมากครับ
สอง นี่ครับไปหาเห็ดมาได้
มาจ้า
โคตรแดงครับ
ออกเดินทางรอบที่สองครับไปหาเห็ดกันต่อ มาเดินทางมุ่งหน้าขึ้นไปข้างบนกันต่อครับ
ครับพี่น้อง
นี่ครับ
ตามล่าหาเห็ดกันต่อครับ
อือหือ วันนี้ก็ได้เห็ดพอสมควรนะครับรอบสอง
เดี๋ยว เราต้องมาหา หากิ่งไม้ก่อน
นี่ครับไป เข้าป่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
นะครับมาหาเห็ดครับ
คราวนี้รอบนี้พร้อมหน่อยครับไปใส่กางเกงขายาวครับ
เจ็ด
เพราะว่ารอบแรกโอ้โหใส่ขาสั้นเข้าไปโดนน้ำเกี่ยวบ้างครับ อันนี้ ไปหากันต่อครับ
มาครับมาหาเห็ดกันนะครับพี่น้อง
จากข้างทางนะครับ
เดี๋ยวจอดรถ
มุ่งหน้ากันใหม่ครับหาอีกที่นึงครับ
จอดรถไว้ก่อน
มามาหาที่ป่ายูคากันครับ เห็ดรอบนี้โอ้โห มาดูกัน ว่าจะหมานเหมือนรอบแรกไหม
โอ้มาครับพี่น้องโอ้นี่ครับเห็ด
อ่าทำเวลาเดินทางหากันครับเดินส่องหากันไปเรื่อยๆครับ
อ๋อนี่ครับ เห็ดโอ้โหเจอเป็นร่องๆเลยนะครับพี่น้อง
เพราะว่าต้องใช้เวลานิดนึงครับ เพราะว่า
มาสำรวจต่อครับเกือบกลับบ้านแล้วโอ้โห
คน
มาเจออยู่ อยู่แบบเป็นร่องน้ำเลยครับยาวเลย มามามา มาหาเห็ดกันต่อครับพี่น้อง โอ้สวยๆแดงๆนี่ครับ นี่ครับ อืม มามาครับ มาครับพี่น้องโอ้โหเห็ดใหญ่ๆเลยครับนี่ โอ้นี่ดอกนี้นี่มา แอบอยู่ นี่ อืมเฮ้ยบางดน นี่นี่นี่ ครับอ่าเดี๋ยวเราไปเอาตรงนี้ โอ้นี่ครับพี่น้องเอ้ย
ก็มาอีก ตรงนี้อีก
โอ้ตรงนั้นก็มีนะครับ
แล้วก็ตรงนี้
ป๊าดคอยดีใจหลายโว้ยเจอเห็ดโว้ย แม่นเยอะแท้ อืม เห็ดดอกโอ้แดงๆนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยดูอย่างนี้นะ โอ้นี่
แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
นี่ โอ้ โอ้นู่นอีกครับ คอยดีใจหลายครับพี่น้องโอ้เห็ดนี่อีกครับนี่ก็เห็ดครับ
ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก
โอ้โห พี่น้องครับ นี่นี่ อันนี้ตะกร้าโอ้โหเห็ดนี่ครับ นี่พี่น้องโอ้โห คอยนี่เห็ดนี่เห็ดนี่ครับโอ้โหพี่น้อง อ้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ยคอยเกือบกลับแล้ว นี่ โอ้โหใหญ่ทั้งนั้นเลย ป๊าด หนึ่งโหนี่ดอกหนึ่งโหนี่โอ้โหเต็มเลยนี่ พี่น้องเอ้ยนู่นนู่นนู่น นี่ เต็มไปหมดเลยครับพี่น้อง อ่า โอ้โห โอเคพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยหมานหมานหมาน มาครับพี่น้อง โอ้โหเห็ดดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่ครับโหหมานมากเลย นี่ครับ อยู่ตรงใต้ตรงนี้นะครับ โอ้โห อื้อหือนี่ครับ ดอกใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนนะครับ ครับ วันนี้ครับได้พอกินครับ อืม นี่ครับเห็ด ส่วนนี้แม่บอกว่ากินไม่ได้ครับ กำลังเลือกเห็ดครับ โอ้พอได้แกงใส่หน่อไม้ครับนี่ แกงหน่อไม้เย็นนี่ครับ อืม แจ๋ว